สุขภาพที่ดีเป็นสิ่งที่หลายๆ คนโหยหาที่จะมีมากที่สุด เพราะหลายๆ คนนั้นมีความคิดที่ว่าความไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ ซึ่งข้อคิดนี้ยังคงใช้ได้ไปอีกหลายยุคหลายสมัย ยิ่งในช่วงนี้เป็นช่วงที่โลกของเรากำลังเผชิญกับวิกฤตหนักกับโรคระบาดครั้งใหญ่ที่ไม่มีประเทศไหนรอดไปได้ รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย ซึ่งทำให้หลายๆ คนเกิดความแตกตื่นและหวาดกลัว นี่ไม่ใช่การระบาดครั้งแรกที่เราเผชิญ คุณรู้ไหมว่าครั้งหนึ่งในประเทศไทยของเรา ก็ได้เผชิญกับวิกฤตระบาดของโรคมาแล้วครั้งหนึ่งที่หลายๆ คนเคยจะได้ยินกันมาว่าโรคห่า โรคห่าหรือโรคห่ากินเมือง เป็นโรคที่เคยฆ่าชีวิตของคนในประเทศไทยมาแล้วเป็นจำนวนมาก ซึ่งในสมัยนั้นระบบการวิวัฒนาการในด้านต่างๆ ก็อาจจะยังมีไม่มากนัก จึงเกิดการแก้ไขและรักษาได้หลากหลายรูปแบบ หนึ่งในนั้นก็คือการรักษาแบบความเชื่อตามตำรับไทยโบราณ ที่อาศัยความเชื่อในเรื่องของวัตถุเวท เครื่องรางของขลัง ตามสายความเชื่อของสำนักตักกศิลา ซึ่งสิ่งนั้นที่เชื่อว่าปราบหาได้ก็คือท้าวเวสสุวรรณนั่นเอง ท้าวเวสสุวรรณที่เราหลายๆ คนรู้จักมักจะเห็นกันอยู่ในรูปลักษณ์ของยักษ์ที่มีไม้กระบองอยู่ในมือ ซึ่งท่านทำหน้าที่คอยปกปักรักษาโลกมนุษย์ คอยกำจัดสิ่งชั่วร้าย ภูตผีปีศาจ คอยดูแลมนุษย์ให้ปลอดภัยจากสิ่งต่างๆ อยู่ตลอดเวลา ด้วยความเชื่อนี้ในสมัยมีโรคห่าระบาด นี่จึงเป็นวิธีการรักษาแบบหนึ่งที่มีความเชื่อว่ารักษาโรคห่าให้ห่างไกลจากมนุษย์ได้ ซึ่งวิธีการนี้ได้เกิดมาจากมีพราหมณ์ผู้รู้ท่านหนึ่ง ท่านได้เขียนผ้ายันท้าวเวสสุวรรณขึ้นมา แล้วนำไปติดตามมุมเมืองต่างๆ ด้วยความเชื่อที่ว่าจะขจัดโรคห่าให้ห่างไกลจากชาวบ้านไปได้ โดยมาครั้งนี้อาจารย์แขกมันตะสยามขอยกเคล็ดตำรานี้ขึ้นมาใช้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อหวังที่ว่าจะป้องกันโรคร้ายยุคนี้ไปได้ จึงได้เกิดการสร้างผ้ายันท้าวเวสสุวรรณผืนนี้ขึ้นมา โดยผ้ายันท้าวเวสสุวรรณผืนนี้มีท้าวเวสสุวรรณยืนถือกระบองอยู่เบื้องหน้า โดยเบื้องหลังมีพระโมคคัลลานะ ที่ได้รับการสมญานามว่าเป็นพระอรหันต์ผู้เรืองฤทธิ์มากกว่าพระภิกษุทั้งหลาย ยืนคุ้มครองปรากฏอยู่เบื้องหลัง ล้อมรอบโดยยันคาถา ที่ว่าด้วยเรื่องพุทธคุณแห่งพระพุทธเจ้าแห่งการปราบทั้ง 8 ประการ รวมถึงหัวใจท้าวเวสสุวรรณและคาถาหัวใจพระโมคคัลลานะอีกด้วย ซึ่งวัตถุประสงค์แห่งการสร้างผ้ายันผืนนี้ ไม่ใช่แต่จะใช้กันโรคร้ายในตามความเชื่อได้เท่านั้น แต่อาจารย์แขกยังมีความตั้งใจที่จะให้ผ้ายันผืนนี้ มีพุทธคุณที่ครบเครื่อง ยังช่วยป้องกันสิ่งร้ายจากภูตผีปีศาจ ภัยอันตรายที่จะมาในทุกรูปแบบ รวมถึงยังประทานความมั่งคั่งและเงินทองตามแบบฉบับความเชื่อของท้าวเวสสุวรรณอีกด้วย ซึ่งถ้าใครคิดว่าในช่วงเวลาที่ดูเหมือนจะเป็นวิกฤตในขณะนี้ ควรมีวัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลัง ที่ช่วยป้องกันสิ่งร้ายและประทานสิ่งดีเข้ามาในเวลาเดียวกัน มันตะสยามขอแนะนำผ้ายันต์ท้าวเวสสุวรรณผืนนี้ให้กับทุกคนที่อยากมีในครอบครองนะคะ